ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ 3 4 ชื่ออะไรคะ
นายุตะ
ชื่อเล่นล่ะ
ยูตะครับ
เป็น VTuber แบบไหนงั้นเหรอ
เป็น VTuber ขี้อ้อนขายเก่ง
วันเกิดล่ะ
10 ตุลา
อายุล่ะ
1001
เพศของคุณล่ะ
เพศชายครับ
สูงเท่าไหร่เหรอ
160
อยู่ที่ไหนเหรอ
ในรูปปั้น
จุดเด่นล่ะคะ
ปลอกคอผม
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
ถ้าเป็นเรื่องพี่แล้วก็รู้หมดทุกอย่าง เพราะผมเป็นน้องชายของพี่นี่นา
ไลฟ์ที่ไหนเหรอ
YouTube
ตอนทักทายพูดอะไร
นี่นายุตะเองนะ
ตอนจากลาล่ะคะ
บายบี
โอชิมาร์กล่ะ
นี่เลยครับ
#live ล่ะ
นายูไลฟ์
fan art ล่ะ
นายูฟ่า
fan name ล่ะคะ
แก๊งเต้าหู้
สิ่งที่ชอบล่ะคะ
คุณไงครับ
ของที่ชอบล่ะ
คุณอีกนั่นแหละ
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ขอมือ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
ลูบหัวให้หน่อยสิครับ
ชอบทานอะไรเหรอคะ
เต้าหู้ทอด
ชอบดื่มอะไรเหรอ
นมสด
ชอบมังงะแนวไหน
โชเนน
แนวอนิเมะล่ะ
โชเนนครับ
เกมสุดรัก
God of War
เพลงที่ชอบล่ะ
Next Level
ไม่ชอบอะไรเหรอ
คนโกหก
นับถือใครอยู่
สมาชิกวิโทเปีย
ความฝันของเธอล่ะ
นอนบนเมฆ
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
นี่นายุตะเองนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยล่ะ ความสนุกมันเริ่มต่อจากนี้แหละ อยู่ด้วยกันกับทุกคน อยู่กับผม อยู่กับนายุตะนะครับ